พร้อม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาติดตามรับฟังรายการจิตอาสาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้รายการจิตอาสาพัฒนานำเรียนคุณผู้ฟังวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะคุณผู้ฟังคะวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีค่ะได้เริ่มจัดตั้งขึ้นซึ่งก็เป็นการเริ่มจัดงานเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุดเริ่มต้นของวันภาษาไทยแห่งชาติมีที่มาจากเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทรงอภิปรายในหัวข้อปัญหาการใช้คำไทยในการประชุมวิชาการของชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า ค่ะวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันที่คนไทยควรตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทยค่ะซึ่งเป็นภาษาประจำชาติอันเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมทางภาษาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะนำเรียนคุณผู้ฟังกับรายการจิตอาสาพัฒนาเบื้องต้นนะคะอีกสักครู่เราจะตามในตอนต่อไปค่ะ